โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ นี่ก็มาอยู่ในเกมใกล้ SCP นะครับในเกมเวอร์ชันมือถือ อันนี้ไม่ใช่ทายเหมือนที่ทุกคนเคยดูกันนะ ที่ผมอยากเล่นมากเลยนะ ที่มันให้บอกเหมือนว่าSCP ของคุณมีผมไหมหนูอยู่ใน SCP ไหมอยากเล่นมาก แต่อันนี้มันแค่ทายให้ทายตัวเลขนะ ให้ทายตัวเลขเดี๋ยวจะกดนี่ดีกว่า เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวได้ยินไม่ชัดเดี๋ยว ปิดก่อน ถ้าเกิดพร้อมแล้วลุย จริงนะผมอยากเล่นมากเลยนะกดดิอ้าวไม่เข้า เข้า กดไงอ้าวกดไง กดไม่ได้แฮะ อ้าว เป็นไรกูกดไม่ได้ที่กูตี กดแล้วไง เดี๋ยวว่าไปที่ โอเคก็เข้ามาได้แล้วนะเมื่อกี้เข้ากันอย่างนานมาก เนี่ยนะไปอันที่หนึ่งนะผมเล่นไปแล้วสักนิดนึงนะ เพราะว่าผม นี่ตอนนี้เราก็อยู่ข้อนี้นะอยู่ตรงนี้นะ SCP เลยก็ต้อง P N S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  เนี่ยให้ทุกคนดูตรงเนี้ย นะฮะ แล้วก็เขียนนะ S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  อยู่ไหน S อยู่ไหน เนี่ย S S C P S C P S C P อะไรแล้วว่ากู ผมรู้นะตอนนั้นนะมันไม่มีทางตายนะ682ครับโอเคถูกไหมถูกครับ นี่ถ้าจะให้ดูนะว่ามันต้องกดตรงไหนก็ดูตรงกดเนี่ยดอน มันจะบอกให้เองว่าถูกผิดนะแล้วก็จะไปที่ อันอื่นเลยตรงนี้ไม่ต้องสนนะผมไม่รู้อะไรเลย SCP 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 อะไรวะ939ปะ ถูกต้องโอ้โหกูสะโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็น SCP อะไรเนี่ยไม่เคยเห็น ใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะ SCP อะไรเนี่ย SCP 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 SCP 118ปะ1189ใช่ไหมไม่ใช่ S C C C P S C P 1918มันไหมไม่ใช่นี่ถ้าปิดนะก็ต้องกดตรงเนี้ยสีฟ้าเนี่ย ดิกดละSCP อะไรวะ S C เอ้ย S P แล้ว S C P 8119 มันไหม ไม่ใช่ SCP 8191 ถูกไหม ไม่ใช่ SCP อะไรวะ ใครรู้คอมเมนต์ข้างใต้ด้วยนะฮะ SCP 1896 ใช่ไหม ไม่ใช่ SCP มึงนี่ก็ตั้งซับซ้อนเกินเนี่ย 9181 ใช่ไหม ไม่ใช่ หรือว่าต้องหนึ่งข้างหน้าก่อนวะ SCP เพราะผมไม่เคยเห็นนะ SCP เนี่ย มันตั้ง SCP ได้ไงว่า เป็นชายที่ถูกยิงใช่ไหม แต่ไม่ตายง่ายๆแต่ดิตาสีดำด้วยดูควักตาอะไรเงี้ย 1918 ใช่ไหม ไม่ใช่ S S C นี่มัน S8 ละ SCP 4 นาทีละ SCP 1819 ใช่ไหม ไม่ใช่ รู้เลยอะว่าต้องเป็นเลขหนึ่งข้างหน้าชัวร์แต่น่าจะไม่ใช่แฮะ น่าจะเป็น8ข้างหน้าแฮะ SCP 8119 ใช่ไหม ไม่ใช่ SCP ตรงนี้มันเลื่อนข้ามปะเนี่ยเลื่อนข้ามปะไม่รู้แต่เราก็ต้องหาแต่เราก็ต้องหาได้นะ SCP 8119 ใช่ไหมยังไม่ใช่ 1189ปะ SCP 1198ดีกว่า ไม่ใช่ 1189 ได้ด้วย SCP 1189 ไม่ใช่เหมือนกัน SCP 1891 ไม่ใช่ 1981อ่ะ SCP 1981 โอเค มึงก็ปรับแต่งนี่ง่ายเกิน โอเค6 นาทีกว่าจะ โอ้โห ไอ้เลว ไอ้สัส ไอ้หมัดกัด ไอ้ปลากระเบนน้ำจืดน้อย น้อยแน่ ไอ้สัส ไม่เข้าใจอ่ะ กูไม่เข้าใจ กูไม่เข้าใจ SCP อะไร SCP 939 ไป ไม่ใช่ SCP 399 ใช่ไหม ไม่ใช่ก่อย SCP 993 โอ้ โอ้ my god จริง นี่มันตัวอะไร นี่มันตัวอะไร กูไม่เข้าใจ ตึง SCP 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 55-B ใช่ไหม ไม่ใช่ SCP in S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  L S ไม่เห็น เอาเนี่ย SCP 55-C ใช่ไหม ไม่ใช่ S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 CP 52-F ไม่ใช่ SCP 55 ขีด O 550 ใช่ไหมนะ เออ 550 SCP นี่เกิดตรงนี้เพื่ออะไรนะ ไม่เอา
สวัสดีทุกคน มาเล่นเกม RO
เมื่อกี้ผมปิดวิดีโอไปแล้วนะ <laughs> รำคาญ ไม่เอา SCP SCP 55-553 จ้ะ ไม่ใช่ โอ๊ย กด SCP SCP 55-L ใช่ไหม 55L ไม่ใช่ <laughs> น่าจะไม่ใช่แหละ พวกองค์พวก L อะไรพวกเนี้ยไม่ใช่ ใช่นะ SCP SCP 550 ก็มีแต่อันนี้ มันไม่มีอันอื่นแล้ว SCP 553 ไม่ใช่อยู่ดี S เอาไม่ใช่ SCP เออ 55U เหรอ ไม่ใช่ SCP 5555T ไม่ใช่ ก็มันไม่มีอันนี้ SCP 55G ไม่ใช่นะผมจะปิดแล้วกันนะ เพราะผมจะดูโฆษณาแล้วกันนะ เมื่อกี้ผมดูโฆษณาไปแล้ว อ๋อ SCP-055 อ๋อ SCP-055 มันคือ SCP อะไรอะ โอ้ย อะไรวะ SCP เครื่องปิ้งขนมปัง ใครเอาเครื่องปิ้งขนมปังมาเป็น SCP วะ อยากไป search หาจริงๆเลย SCP หรือว่าเครื่องปิ้งขนมปังนี้ พอเวลาเอาขนมปังมาปิ้งแล้ว มันจะพอมันปิ้งเสร็จแล้ว ขนมปังจะเป็นสีเลือดปะ น่าจะ ถ้าเป็นไปได้กูสยอง เอาไปเป็น SCP เหอะ ไม่เอา โห 54 มันไหม ไม่ใช่ SCP หวังนี่ก็เป็น SCP ที่ผมไม่เคยเห็นนะเนี่ย SCP 246 มันไหม ไม่ใช่ SCP เอา C กูกด C ไปนะ SCP 452 มันไหม ไม่ใช่ SCP 462 ไม่ใช่ หรือว่า 642 วะ 642 เลยก่อน SCP 642 ไม่ใช่ 426 SCP 426 อะ SCP 426 ใช่ คือผมต้องอ่านแล้วก็มันอ่านแล้วคล่องปากฮะ มันต้องอ่านแล้วคล่องปาก มันจะถึงจะถูกนะ เมื่อกี้ผมอ่านคล่องปาก โอ้โห น่ากลัว กูขอปิดได้ไหม กูขอปิด โอ้โห น่ากลัว SCP อะไรเนี่ย มีคำใบ้ตัวเลขมั้งไหมน่ะ โอ้ย ก็น่ากลัว จับมาได้ยังไงวะ SCP 390 ใช่ไหม เออ สาม ไม่ใช่ 390 กูลืม กูลืมใส่ศูนย์ SCP 390 ไม่ใช่ SCP 397 SCP 739 เออ 739 ผมอ่านเข้าปาก คล่องปากเลยนะ ไม่ใช่เหมือนกัน คล่องปากนิดๆ เมื่อกี้ มันน่าจะต้องคล่องปากหนักๆ เลยนะว่ะ แต่ก็ต้อง SCP ก่อน SCP 497 SCP 497 ไม่น่าใช่ SCP 739 ไม่เอา SCP 793 ไม่น่าเอา SCP 749 SCP 794 SCP 794 คล่องปากอยู่นิดหน่อยนะ ก็มันไม่ใช่เหมือนกัน SCP 369 ปะ 379 379 เลยสิ คล่องปากอยู่ ไม่น่าใช่ SCP SCP 7 SCP 793 SCP 973 973 อะไรดิ ใช่ 973 ก็คล่องปากอยู่เป็นกลางๆนะ ไม่ต้องใช่ด้วย ไม่ต้องปริกก็ได้นะ บอกเขาเคยเห็นนะเนี่ย แต่ลืมเรียกว่าเป็นเลขอะไร รู้ทักษะการฆ่ากู แต่ไม่รู้ว่ามันคือเลขอะไร กูไม่เข้าใจสัตว์ ก็คือมันอยู่กลางห้องเลยอ่ะ มันไม่บอกเลขมา มันออกมาจากห้องทำไม มันของมันก็ไม่รู้อ่ะ อย่าบอกนะว่าคือหมียอดนักประดิษฐ์ และนี่หมีกรีด <laughs> ใช่ไหม SCP โอ้โห เลขสี่ตัวนะ SCP 4810 1480 1840 1408 SCP 8 SCP 40 4801 SCP 4810 SCP 4108 SCP 4081 SCP 8041 SCP 1408 SCP 048 SCP 0481 ดูสิ ไม่ใช่ SCP 5481 ไม่ใช่ SCP อุ้ย ตกใจหมด สัตว์ SCP 84 8401 มันไหม ไม่ใช่ SCP 1048 มันไหม ถูกต้อง 1048 ถึงอาจจะไม่คล่องปากก็เถอะ แต่ก็ได้ เอาไปจบ อ้าว ไอ้ซ่า มันควรจะมีแต่อันนี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้มันไม่ควรมีนะ กูไม่เห็นเลยอะ หน้ากากอะเนี่ย ยายหน้ากากเวรเอ้ย SCP กูลืมอ่านไปแล้วว่ะ กูเพิ่งดู SCP เมื่อกี้เนี่ย เออเบอร์เมื่อกี้ที่กูดู SCP ล่าสุดเขาเจออันนี้นะ เลยเขาไม่น่าจะบอกเอาเขาบอกเลขไหมว่าตอนนั้นก็ลืมแล้วเหมือนกัน SCP 500 ปะไม่ใช่นั่นมันสิ่งของอะไรบางอย่าง SCP 305 ไม่ใช่ SCP 503 SCP 503 ไม่ใช่ SCP 502 ไม่มีสองกันนี่ SCP 035 ใช่ จำได้แล้วโห อยู่ตรงนี้เลยกูไม่รู้จักเลยนะเนี่ย SCP อะไรวะ นี่ก็อันดับสุดท้ายนะ มันมีแต่ตัวที่ไม่รู้อ่ะ SCP 513 ใช่ไหม315 153 SCP 153 ล่ะ ไม่ใช่ SCP 531 ไม่ใช่ SCP ไม่ใช่แล้ว SCP เออ SCP 135 SCP 315 513 315สิไม่ใช่ SCP 153 135 SCP 135 ไม่ใช่เหมือนกันนะ SCP 513 ล่ะ SCP 513 ใช่ด้วย ก็คือยังไม่เต็มร้อยหรือไงนะ รีเพลย์ เออ เริ่มใหม่แต่แรกไอ้เหี้ยไอ้สัสไม่เป็นไร มา ตัวแรก ทุกคนจะได้เห็นไปด้วยว่า ตอนแรกผมเล่นตัวอะไรบ้าง SCP 173 ไม่รู้ลีกันเลย ไป นี่ไงกูลืมประจำเลยกว่าจะตอบได้นี่ SCP 087 หรือ 08 078 087 เลยวะ SCP SCP 087 โอ้ย นี่รู้แล้ว SCP 106 เข้าใจ SCP หมอยกาดำ SCP ไม่ใช่ SCP 049 มันไม่ มัน SCP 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 096 ปึ๊บปึ๊บ SCP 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 682 ปึ๊บ รัว SCP SCP 939 ชึบ ไอสัตว์ SCP SCP อะไรแล้ววะ SCP 919 R ไอสัตว์ ติดนี่อีกแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูติดตรงนี้อีกแล้ว SCP 1981 ปะ อุ้ย ผ่านได้ไงวะ SCP 039 ไม่ใช่ โอ้โห โดนไปแล้ว SCP 093 ไม่ใช่ SCP เดี๋ยวแป๊บนึง SCP อะไรวะ อะไรวะ SCP 993 มันไหม อุ้ย เข้าใจ รู้แล้ว รู้แล้ว SCP SCP อะไร SCP 650 ไม่ใช่ SCP 550